สีสายไฟของปั้มน้ำ DELTON ขนาด หนึ่ง แรงม้า เรามาดูว่า Pressure Switch กับ Capacitor จะต่อเข้ากับปั้มน้ำสายไฟเส้นไหนได้บ้างครับ อันนี้ Pressure Switch ครับ จะต่อสายสีดำสองสายนะครับ ไฟเข้าสายสีน้ำตาลหนึ่งเส้น แล้วก็สายสีแดงหนึ่งเส้น ที่เข้ามอเตอร์ครับมีสายไฟหนึ่งเส้น ส่วนตัวนี้เป็นคาปาซิสเตอร์ครับ สีขาวสองเส้นจะต่อเข้ากับสีแดงที่ต่อเข้ากับตัวปั๊ม แล้วก็ pressure switch อีกเส้นหนึ่งจะต่อเข้ากับสีเหลืองที่ต่อเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนสีน้ำเงินครับ ก็จะต่อเข้ากับตัวสายสีดำของปั๊มนะครับ ซึ่งปั๊มจะมีอยู่สามสาย มีดำแดงเหลือง ที่จะต่อเข้ามอเตอร์ครับ ส่วนไฟที่มาจากภาคจ่ายก็จะมีสองสายครับ แล้วก็สามสายจะเป็น ground ที่ต่อกับมอเตอร์ครับข้างใน สายสีเหลือง เหลืองเขียวเหลืองครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ เอ่อ ไม่ใช่มอเตอร์ปั๊ม ปั้มน้ำ รุ่น DELTON ครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าสายไฟต่อกันยังไง ส่วนใหญ่ก็จะมี pressure switch ที่เสียครับ กับตัว
คาปาซิสเตอร์ที่ชอบมีปัญหาบ่อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ